ລູກສາວໄຫ້ໄດ້ທຸກຄົນເອີຍ ມັນอุ้มแล้วนี่นั่น โอ้ พร้อมมาแล้ว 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 ใจเย็นๆ ເຮີ อุ้มอันนี้ ນີ້ຂອງກິນເນາະ ເຕັມຕູ້ຢູ່ເລີຍ. ຕົວນີ້ເຫັນ ຊີ້ນເຫັນ ຊີ້ນໝູ ຊີ້ນໝູ ຊີ້ນຟານ ຊີ້ນຟານ ຊີ້ນໝູ ຍັງຫຼາຍຢູ່. ຕົວນີ້ລູກມັນ ຊື້ຜູ້ຂອງຄໍໄຟ. ເອົາແຕ່ໂທດຢູ່ທຸກຄົນ. ໃບກະເພົາກໍພໍດີມັນຍຸບ. ເອົາ ທັກທາຍສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທີ່ກຳລັງຕິດຕາມ ແລ້ວກໍຮັບຊົມນະ. ສະບາຍດີຍາມແລງທຸກຄົນ. ຕອນແລກນີ້ກໍຄືເກົ່າເລີຍ ບໍ່ໄດ້ໄປທາງເລີ ເຮັດວຽກເຮືອນບັດນີ້ ເປັນໜ້າທີ່ ເຮັດໜ້າທີ່ພໍ່ <laughs> ມີເພິ່ນເດ້ ສາມພໍ່ລູກ ສີ່ພໍ່ລູກຢູ່ເຮືອນ ເຂົາພໍ່ແມ່ກະເພິ່ນກັບບ້ານມື້ຫາຫາໄມ້ເພິ່ນເລີຍມາຕົ້ມໃຫ້ແມ່ພູຜາເພິ່ນກິນ. ຍັງເຫຼືອແຕ່ສີ່ແມ່ລູກເດ້ບັດນີ້ ຢູ່ເຮືອນນີ້ ບໍ່ແລງກັນເອີຍ ເພິ່ນຊິມານອນນຳບໍ່. ຊຸລະມຸນມາຕັ້ງແຕ່ວານນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຫຼັບໄດ້ນອນໝົດຄືນ ມື້ຄືນນີ້ກໍໄດ້. ເພິ່ນເຈັບທ້ອງມາຕັ້ງແຕ່ຕອນເທົ່າໃດ ບ່າຍໂມງບໍ ມື້ຄືນກໍເຈັບໝົດຄືນ ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຫຼັບເລີຍ. ໄດ້ປະມານ 5 ໂມງ 5 ໂມງປາຍ 5 ໂມງ 48 ປະມານນີ້ແຫຼະ ໄດ້ມື້ຄືນນີ້ ຄອດແລ້ວນະ. ໄດ້ມາ ໂອ້ຍ ມີແຮງກວ່າບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນ. ວ່າແລ້ວໄດ້ໄປເມືອງພຸ້ນແຫຼະ ແຕ່ເກົ່າວ່າຈະໄປລົງໄປເມືອງພຸ້ນ ຄັນແຈ້ງມາຄັກລະ ຍັງບໍ່ຄອດຢູ່ລະ ວ່າຈະໄປເມືອງ. ແລ້ວຄອດໄປແລ້ວ ມາເຮືອນ ຢູ່ຄຳໄຟ ປະມານອາທິດໜຶ່ງຍັງໄດ້ອອກ.
ก่อนออกครับนี่ก็มีหมูตัวนึงได้ มัดแขนคนน้อยกับแม่ละ มัดเอิ้นขวัญมาแล้วกับทุกคน มาเฮออยู่เจ้าอยู่เฮิรนอยู่กับลูกกับโต เลิศเนื้อเสียอ้อว่าแล้วก็เฮ็ดขวัญได้บางคอยได้ลูกได้เต้าได้ อ่ะจังใดก็หาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก่อนค้ำเลย แม่เพิ่นก็ ลงมาอูมละให้เลิกรับละ
อืม
โอ้หน้าแดงปลอยอยู่
มันโหนแล้วคืน
ไม่ได้ห้องเป็นทุกคนเลย มิดได้ชิมอยู่ได้ออกมากะ พอดีหมอเพิ่นซักยาให้เข็มหนึ่งให้ดัดไป นอนเทินก็นอนรับหมดคืนเลย
โหได้แน่พอนะเบิ้งนี่
นอนรับสบายเลยนะ มีชนก็เพ้ออีนอนอย่างเดียวคือพอมัน <laughs> เข้าเขามาว่ากระไร คนสุดท้ายเขาเมื่อหมด ห้าวสีมือนึ่งหมดนึ่งเอาน้อยเดียวทุกคนเลย เข้ากันเลย ยังมันก็ได้
ไม่ใช่
ยิง
นี่
อันนี้นะ
ได้มือเลย
ในเช้านี่ ชิเด้อชิ้นหมูนะ
ที่หมูมันจะเลยเลยผมต้องทำ
งั้นมาแต่พลนะ โอ้
งานทั้งหมดนี่
ก้อย
ยิงมาดึงถือช้ำ
ยิงอยู่เชอะ
ไม่ได้อ้อ
ยิงอยู่ ทางไปใต้คะแดง
เออมากินมักบก
ยิงกายนะพระมา
ไม่ได้อ้อแต่ มุงทักบ้านจักบ่ดิ
นอนอยู่เชอะ
กินไม่ไหลหูนึงงูนะ
นอนอยู่
มันกินทำไม
น้องค้า
กินไม่ไหล
ไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้เพิ่ง
เขาเกตได้ยาได้เพอ
เก่งกับท่านได้เพิ่งกับผลเอิญมามื้อนี้
โอเค เขากว้านเขาไปนอนเจอทำคุกนอนเก้า
นี่พบอยู่นี่
เออ
พระมันก็ต้องนี่
ไปเช้าไหน
เออโอ้ยทางเด้อมึงเบิ่งแน่รถกูน่ะสภาพรถกูนั่น
เออยาแล้วใช่ ไปแล้วเอาคำทางแห้งทุกคนเลย ทาง เป้เพ่กันนะเขาเอากับ เนื้อกลายพลกระตกช่วงนี้นะไปก็มีแต่มันกระพลเพื่อกับวิได้เพื่อเลยไปป่านะพอดีค้างมานึงกรีทุกคนเลย เขาเนอเฮิร์นนี่อายพันเกตเพิ่นมาแต่ป่า เดี๋ยวประมาณมูได้ มาแต่ผล มีแต่ผลกับผลอ้อแต่บ่อนมีได้เลยเพิ่นว่า ผลทางกระเช้าตกมูนี่ น้ำก็ลายตามทางเพิ่นว่านะ ฝนตกแท้ตกวาอยู่แตะป่า เจอค่อยจะอยู่แต่พุทธแต่ป้าพุ่นอยู่นี่ <laughs> เขา ก่อนวันโซนไปแล้ววันนี้เปิดขึ้นไป3คนบ่ทอกับบ่พัด ขึ้น3คนได้
น่าทิพนั่นก็ย่างอยู่นะ
ไปแต่เช้านี่ฮอดมันก็ต้องหั่นพวกเรา มาพบอยู่มันก็ต้อง ทางยาก เขาพวกเราจักไว้เจอเลยดิ หลังจากที่ นึ่งข้าวทุกคนให้กินก่อน นี่ของกินเนาะเต็มตู้อยู่เลย ตัวนี้ เห็นชิ้นเห็นนี่ชิ้นหมูชิ้นหมู ชิ้นฟานชิ้นฟานชิ้นหมูยังหลายอยู่ อ๋อเนาะพวกก็มีชิ้นฟานเขาจะเอ็ดผัดกะเพราผ่านกินมื้อนี้นะ นี่ ทำจะกินตุนอาหารตุนเนาะ เนื้อแห้งก็มี พวกเมนพวกก็ย่างอยู่ได้ปั่นเดชุกก่อนเลย อันนี้นี่ ขนมอันนี้ ตู นี่จะเป็น เนื้อฟานปั่นกับปลาทองมันนั่นแหละ ย่างอยู่เลยทุกคนมาเฮ็ดกับผัดกะเพรากินก่อน กับหนังติดหนังนี่หนังนี่ถือว่ายาบแห้งยาบกินจนไม่ได้ กินข้าวแรง พอดีนึ่งข้าวสุก น่าจะพอแล้วทุกคน เต็มจานเลย นี่ก็ยังว่ากระลายนี่ โอ้ช้ำจะกิน นี่ก็จะกินหมดหรือเปล่าสองคนนี่ สองคนก็ผู้พา แม่เพิ่นกินมีได้เลยนอกจาก บักคอกับมันนะ ก็จี้ทุกคนเลย แก้มกับมองหม้อ ผลพื้นดังไพ่นั่นพิลึกพิโลแล้ว เอาจังได้กะ ซอยข้าวยาไปเอา ผักกะเพราแล้วก็ ไปผู้โง่นี่ โอ้ลูกสาวให้ได้ทุกคนเลย มันอุ้มแล้วนี่นั่น โอ้พร้อมมาแล้วพร้อมมาแล้วพร้อมมาแล้ว ใจเย็นๆ เฮ้ยอุ้มอันนี้ มิดพร้อม นี่ยัง
งามเลยไหม อุ้มจะม้อยแล้ววะ
มิดเขาจะคนเลย เรื่องพร้อมอุ้มอันนี้ โน่ งามนี้ไม่เชย นี่จะเห็นแล้วบ่นะ หืม เห็นพอแล้วบ่ เยอะไว้พอจะไปป้าได้ มิดเลยนะ เอานอนมาเก้า ก้อยเข้าก่อน เอานอนอย่าให้เด้อ นอนนี่ละ เอาขนาด โอ้ส่งลูกกินมันบ่ เต็มโซ่ครับตอนนี้ อ่ะเข้ากะถือว่าช่วยแล้วเดี๋ยวสิรอไปเอาผักกะเพราแล้วก็เราเอาโง่มาพุ โง่กับมาพุตะเฮินพี่ละลูกมันอยู่พี่มันห้องคำมานะกันมีลูกมันนะ เลยสู้ เอาอันนี้รถอีมี่ใช่โอ <laughs> ขวาเกิบแล้วนะกี่ต้มนะย่าไหม มึงห้ามน้ำนายครับเรา เห็นไหม เฮ้ยรถนี่มีหดยางมีแต่กกมันชื่อ เฮ้ยกับพ่อเดียวขี้
ลุกยืนนี่ละขี่รถยืนนี่ละ อ่ะบ้างบ้างเอ้ยมันโอ้ย
โอ้อากาศยามแรงทุกคนเลยตามมันเนาะเฮา อากาศโคตรดีเลย ฮะ กกกะเพรากะ มันจะพอ หลายเติบ โง่กับพวกนี้นี่ สองลักมันมือ ลูกมันก็มานำจะเจอได้ หมออิ่มแล้วมันนี่ มื้ออื่นบางที่ก็กันว่างไปตัดหญ้ามาเฮ้อมัน โง่กะผู้ไว้นี่แหละผู้นำเขานานี่ ตัวนี้รู้มันซื้อผู้ของคอไฟ ผู้นี้ดึงแต่เงาแต่เงาเราดูนะ <laughs> ไม่เคยพูดเธอดิตัวน้อยเขากับผู้มันจะมากินข้าวกับเจ้านะ เพราะว่าเขาไม่ได้โทรเลย ทางก็เปิ้นดีทุกคน ฝนตกลิ้นมันคืนเนอะคืนวาดเมื่อชื่นนี้ ตกสองมือสามมือเลน ไปลึกฝนนะห่างกระเซ้ามื้อนี้นะ ตอนแรกเห็นเสียงแดดนี่ พี่เลยทะเลจะให้จากวันนี้อันนี้นาน เลยที่ให้เป็นก็รอ ฮะ มิจิรีได้ยินเสียงพอแล้วก็ เดี๋ยวมาปิดใบกะเพราก่อน ผัดกะเพรากินมานี่ผัดกะเพราตัวเก่ง เอามากินแต่ในเฮิรนพี่ทุกคนเลย อยู่เนาะให้กินบ่ได้แม้บุพาเพิ่นโก เนื้อแบบนี้บ่ได้เลย ขล่ำเขาเอา อ่ะถือว่าแล้วสมบูรณ์ทุกคนผัดกะเพราครับ นี่ก็ นั่งกินแล้ว เอาแล้วทีมห้อยสมบูรณ์ทุกคนมากินข้าวมานี่ ผัดกะเพราตัวกิ่ง เอามาได้พี่เอ้ยเฮ้อแต่เอาหน้ากันจนมัน ลึกกันเลย ในอุภาเพิ่นกินบ่ได้นะอันนี้นะ แบบอโง่บอหลายอย่างที่กินบ่ได้นะกินได้แต่ข้าวจี้กับปลาคอบ่ แต่ก็เลยละสิ่งที่ก็เฮอกระลำบ่ให้กินนะ นอกจากวิทย์3 เดือนไปได้กินได้ มาได้ละน้อยเอ้ยกินข้าวได้ ผู้พามา ให้เช้ากินข้าว มาไปโซนได้ เอาแต่โทษอยู่ทุกคน ใบกะเพราพอดีมันยุบ สุดยอดเลย แต่วิคักช่ำ ผัดกะเพราหมูป่าทุกคนแซ่บผัดกะเพราหมูป่า นี่ กินผู้ดีทุกคนเข้ากันผู้พากันไปกินน้ำช้ำ แล้วกินมาหมดแล้วเนี่ย เอาจังใดก็กินข้าวกินน้ำก่อนทุกคนเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำยาจี้กูจี้แม่ผู้พาแล้วก็เอาไปซื้อแพร ยางหรือผ้าใบมายังที่ทางคันไดนะ ยาน ก็ผู้เฒ่าผู้แก่ว่าเขาเฮยยังเดี๋ยวมีป้องมาแล้วกัน ก็มีประตูก็อัดประตูหมด อันตราย พยายางก็ เอามาย่างป้องนี่ทุกคนนะเยอะมันมีป้องเอามาแล้วกัน เดี๋ยวจะมาจี้เข้ากันมานี่ เขาก็ อันนี้แหละอาหารเพิ่นนะแต่ละมื้อ มื้อเลิกกันยังกินปลานะ
3 เดือน
3 เดือนปลาคอได้
ก็ขออีกทิศหนึ่ง
อาทิตย์หนึง กินข้าวจี้นี่ไปก่อนทุกคนอาทิตย์หนึง กินข้าวจี้ทาเกลือไปก่อน ได้ประมาณอาทิตย์หนึงแล้วก็เขาเฮากินแล้วอันเนื้อปลาเนื้อปลาก็ได้ แฮมเลยทุกคน นี่ อาจจะพอแล้วใช่ไหมก็ได้ หมูแรงนวลน้ำพอลูกสาวลา รับคักบ่ทน ปลาตัว งอนนี่ทุกคนมันเหือดเตะออก นี่เนี่ยสมอจะมิงอยู่กับคนบ่มี เลิกกันส่งผู้แม่นะทุกคนเป็นเพื่อมากก็ได้ แม่กะเพิ่นเวลาเมื่อคืนนี้เผาลูกสาวเพิ่น ไม่ได้นอนเมื่อคืนเพราะก็ไม่ได้นอนเมื่อคืน พอเดี๋ยวกลับบ้านนอนมื้ออื่นเขามาใหม่ เกิดแต่ชามพ่อซี่ไม่รู้นี่แหละ ในเลิกกับไพ่ เคเฮาคุยบ่
เขียว
สะทูเลย
เอาเลยอันจูดเอาอะไรก็ได้จูดอาจารย์
นี่ เขาเอานะเฮ้ยต้มกินน่ะมื้อหนึง3หม้อนี่ทุกคนน้ำร้อนนะ แต่เมื่อพาหมดมื้อนี่หม้อหนึงก็ยังมีหมดอยู่
ลาใช่ไหมอีเล็กอะ
ต้มน้ำแดงนี่นะไม่แดง อ่ะจังใดก็คลิปนี้ก็หาเอาน้ำในก่อนเดี๋ยวพบพอได้ไหมทุกคนในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณ FC ที่ประคำโกชนะให้และ เป็นกำลังใจให้คอยตลอดมาเอาไปก่อนทุกคน